สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Maya Hunter นะครับผม สรุป Hunter Hunter ตอนที่ 346 ชื่อตอนว่าตัวเลือก ถ้าคุณเป็นแฟน Hunter ตัวจริง ร้านที่เราชาวสมาคม Hunter ต้องไปเยือนให้ได้นะครับ Oasis Coffee เปิด 24 ชั่วโมง 3 สาขา ห้วยขวาง 3 ย่านรางน้ำ พบกับกรและขี้รัวได้ที่สาขารางน้ำ แล้วเจอกันครับ เปิดตอนมาแล้วครับ ตอนนี้เลโอริโอก็ได้เจอกับคุราปิก้าแล้วครับ เลโอริโอเนี่ยกระซิบกระซาบกับคุราปิก้านะว่า เฮ้ยท่าทางว่าภารกิจในครั้งนี้จะยุ่งยากกว่าที่คิดไว้นะ ไหวหรือเปล่าเนี่ย คุราปิก้าก็ตอบนะว่ายังไม่รู้รายละเอียดแต่ไม่มีปัญหาหรอกได้ยินว่าจะไปทวีปใหม่กันเนี่ย ต่อมานะครับชิดเดิลก็เข้ามาเชิญทั้งสองคนให้เข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวจะแนะนำสมาชิกทั้งหมดให้ได้รู้จักกัน หลังจากนั้นก็มีการเปิดประชุมของเหล่าโซดิแอคหรือว่า 12 นักษัตรนะครับ ชิดเดิลก็เริ่มเปิดประชุมนะครับ นี่คือเหล่าประเทศตัวแทนของ 6 ทวีปใหญ่ หรือที่รู้จักกันในนามของ V6 ค่ะ เดิมทีเคยเป็น V5 นะ แต่เรื่องโกลาหลในครั้งนี้ ก็ทำให้คาคินเลื่อนสถานะขึ้นมาน่ะ ในอดีตเนี่ย V5 เคยท้าทายกับทวีปมืดในระดับสากล แต่ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือความล้มเหลว และสาเหตุของความล้มเหลวในครั้งนั้นเนี่ยก็คือโรคร้ายกับสิ่งมีชีวิตอันตรายที่ถูกขนานนามว่า 5 มหายนะ ต่อมาชิดเดิลก็ได้พูดถึงมิสเตอร์บิยอนนะ ที่ทางเราควบคุมตัวอยู่เนี่ยก็มีกำหนดการจะร่วมเดินทางไปกับพวกเราจนถึงทวีปใหม่สมมุติด้วย แต่จากตรงนั้นเนี่ย ไปถึงทวีปใหม่จริงๆ เรายังลังเลกันอยู่ว่าควรจะพาเขาไปด้วยหรือไม่ จากคำพูดตรงนี้ก็เป็นที่แน่ชัดนะครับ แผนการที่เขาวางเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย ก็คือจะพาบิยอนเนเทโลเนี่ยไปถึงแค่ทวีปมืดปลอมนะครับ ส่วนจะพาไปทวีปใหม่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เลโอริโอถึงกับวิตกกังวลในตอนนี้เลยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ต้องรับมือกับหายนะที่โหดกว่าคิเมล่า ที่ประธานแลกชีวิตเพื่อที่จะล้มมันเนี่ยนะ แถมยังมีลูกชายของประธานใส่กุญแจมือตามไปด้วย คุราปิก้ายกมือขึ้นถามครับ ขอยืนยันสักข้อหนึ่งก่อนได้ไหม ภายในสมาคมน่าจะมีพรรคพวกของบิยอนอยู่เนี่ย หมายตาไว้ได้ประมาณกี่คนแล้วล่ะ คำถามนี้ทำให้เหล่าโซดิแอคนั้นถึงกับตกใจครับ เจ้าคันไซเนี่ยบอกว่าฮะว่ายังไงนะ รู้ได้ยังไงว่ามีคุราปิก้าก็ตอบนะอ่ะแล้วทำไมจะไม่รู้ล่ะ จากคำสั่งเสียของอดีตประธานเนเทโลเนี่ยก็ขอเดาว่าบิยอนคงจะคอยให้พ่อตัวเองตายมาโดยตลอดเลยนะ และถ้าใช่เนี่ยก็ไม่มีทางที่บิยอนจะไม่เตรียมการรอไว้อย่างรอบคอบหรอกคุราปิก้าวิเคราะห์ได้เฉียบคมมากครับ เจ้าตัวถ่อมามอบตัวกับทางสมาคมเองเนี่ยแปลว่าตั้งใจลากสมาคมเข้ามาอยู่ในแผนการตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เสนอหน้ามาเพราะมั่นใจว่าต่อให้ถูกจับกุมเนี่ยก็ยังสามารถควบคุมโปรเจกต์สเกลใหญ่ขนาดนี้ได้ สมุนมือขวาตัวฉกาจที่ไว้ใจได้เนี่ยกับพรรคพวกจำนวนมากที่คอย support คือสิ่งที่จำเป็นต้องมี หลังจากที่ประธานคนก่อนตายไปเนี่ยก็น่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวในพิธีแต่งตั้งพอจะสะกิดใจอยู่บ้างหรือเปล่าล่ะหลังจากนั้นมิไซสตอมได้ขอตัวคุยกับคุราปิก้าเป็นการส่วนตัวครับมิไซสตอมบอกว่าเรื่องของหนอนบ่อนไส้เนี่ยฉันเองก็คิดเหมือนกับนายนะฉันกับชิดเดิลเนี่ยกำลังตรวจสอบภายในกันอยู่เพราะเราสองคนได้ข้อสรุปแบบเดียวกับนายนะสิคุราปิก้าก็ตอบนะแสดงว่าใน12นักษัตรก็มีหนอนบ่อนไส้อยู่สินะมิไซสตอมก็พูดต่อนะครับจะยังไงซะในเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาได้ตั้งครึ่งศตวรรษแล้วนะขนาด12นักษัตรที่แก่ที่สุดอย่างโบโตไบ ก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยหมายถึงนักษัตรมังกรนะครับและถ้าจะบอกว่าแผนการถูกวางไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ยสมาชิกเกือบทุกคนของสมาคมก็คงตกเป็นผู้ต้องสงสัยกันหมดนั่นแหละโอ้โหนี่มันแผนการร้ายของบิยอนวางมาตั้งแต่สมัยนักษัตรมังกรที่แก่ที่สุดเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคุราปิก้าถามต่อนะครับแต่ประธานคนก่อนก็เป็นคนเลือก12นักษัตรเองกับมือนี่นามิไซก็ตอบนะถูกต้องเลยกระทั่งพาลิสตันคนนั้นที่เพิ่งเล่าไปนั่นแหละตาแก่นั่นก็เป็นคนแต่งตั้งให้เป็นรองประธานสมาคมอ่ะท่ามกลางเสียงคัดค้านคนรอบข้างอะไรเห็นว่าสนุกเนี่ยแกทำหมดแล้วฉันคิดว่างานของพาลิสตันก็คือคอยดึงความสนใจของพวกเราถ้ามองจากเงื่อนไขที่ประธานคนก่อนตั้งให้แก่ลูกชายนะเผลอๆเจ้าตัวก็แอบลุ้นให้ลูกชายจะจ้องเล่นงานเอาชีวิตของตัวเองเสียด้วยซ้ำเรื่องมันวุ่นวายแบบนี้แหละถึงได้รับพวกนายที่ไม่มีเอี่ยวเข้ามาประธานคนก่อนเป็นพวกสุดเพี้ยนที่หัวเราะเอาฮาขณะโบ้ยปัญหาที่ขำไม่ออกให้คนอื่นได้หน้าตาเฉย แต่ก็ตรงนั้นนะที่มันมีเสน่ห์ <laughs> ก็เป็นการพูดถึงไอแซคเนเทโลนะครับก็ขอขยายความในส่วนนี้นะไอแซคเนเทโลเนี่ยเป็นตาแก่ที่ค่อนข้างแสบนะดึงพาลิสตันขึ้นมาเป็นรองประธานเนี่ยเพื่อที่จะไปดึงความสนใจพวกโซดิแอคเนเทโลนั้นก็ยังเรียกว่าตั้งเงื่อนไขให้กับบิยอนนะแล้วก็น่าจะมีแอบหวังอยู่ลึกๆว่าบิยอนอาจจะหาวิธีที่จะเอาชีวิตเนเทโลเรียกว่ากล้าพอหรือเปล่าล่ะมาสิ <laughs> ใน12นักษัตรอาจจะมีหนอนบ่อนไส้ที่ประธานคนก่อนเคยปล่อยให้หลุดเข้ามาเลยอยากให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับระหว่างฉันกับนายเนี่ยคุราปิก้าได้แต่บอกว่ารับทราบแล้วล่ะความหมายของมิไซตอมหมายความว่าไอแซคเนเทโลน่าจะรู้เรื่องหนอนบ่อนไส้ที่เป็นไม้เป็นมือให้กับบิยอนเนเทโลอยู่แล้วครับแต่เขาก็ปล่อยให้หลุดรอดเข้ามาเรียกว่าอยากจะรอดูผลงานของลูกตัวเองหน่อยสิมันจะไปได้สักแค่ไหนกันต่อมามีการแนะนำ12นักษัตรนะครับหน้าที่ในแต่ละคนนะ คนแรกครับชิดเดิลอาชีพก็คือแพทย์นะครับแล้วก็นักวิชาการกฎหมายด้วยนะเป็นฮันเตอร์รักษาโรคทีมวิทยาศาสตร์ต่อมามิไซสตอมนะครับคามฮันเตอร์นะบริหารบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนทนายความทีมข่าวสารต่อมาครับโบโตไบนักษัตรมังกร พนักงานอัยการนะเป็นนักวิเคราะห์ทางการทหารเลยนะครับเทอร์ริสฮันเตอร์ทีมคุ้มกันคนนี้แหละครับที่บอกว่าแก่ที่สุดใน12นักษัตรต่อมาครับปียอง นักษัตรกระต่ายนะ นักภาษาศาสตร์ล่ามแปลภาษานะฮันเตอร์เอกสารโบราณทีมข่าวสาร ต่อมานะครับ นักสัตว์ไก่ครูเป็นนักดนตรีนะครับแดนเซอร์แพลนฮันเตอร์ทีมชีววิทยา คนต่อมาคือซัตโจนะครับนักสัตว์ม้า อาชีพก็คือเป็นนักสืบรับจ้างสารพัดฮันเตอร์ปรึกษาปัญหานะทีมข่าวสาร คนต่อมาคือไซยูนะครับนักสัตว์ลิงคนนี้เป็นนักศิลปะการต่อสู้นะเรียกว่าเชี่ยวชาญทางด้านการต่อสู้เลยครับ Blacklist Hunter ด้วยนะทีมคุ้มกัน คนนี้ไม่ธรรมดานะครับคนต่อมาคือกินตะนะครับนักสัตว์แพะเป็น ranger นะฮันเตอร์ล่าสัตว์ทีมชีววิทยา คนต่อมาคือเจ้าหนุ่มคันไซครับนักสัตว์เสือเป็นบอดี้การ์ดนะเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย Treasure Hunter ด้วยนะครับทีมคุ้มกัน อย่างที่บอกครับในเรื่องนี้ดูรูปร่างหน้าตาไม่ได้เลยนะว่าจะต่อสู้เก่งหรือเปล่าอย่างเจ้าคันไซของเราเนี่ยเป็นถึงบอดี้การ์ดแล้วก็ทีมคุ้มกันนะครับนั่นเท่ากับว่าเขาจะต้องมี skill ต่อสู้ดีพอตัวเลยล่ะอาจจะเป็นความสามารถเน้นก็ได้นะครับคนต่อมาครับนักสัตว์งูเกลเป็นเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพนะครับเภสัชกร Poison Hunter นะโอ้ยเกี่ยวกับพิษด้วยครับ ทีมวิทยาศาสตร์และ2หน่อหน้าใหม่นะครับ เลโอริโอเป็นนักศึกษาแพทย์ทีมวิทยาศาสตร์เลโอริโอบอกว่าผมนั้นมีกำหนดคอย support ทีมแพทย์ของชิดเดิลนะยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้ว่าการชักชวนสมาชิกภายในสมาคมดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังจากที่ประกาศได้ว่าฉันเนี่ยจะเข้าร่วมเนี่ย mission สุดโหดนี้นับเป็นเส้นทางสู่เป้าหมายของตัวฉันเองถึงจะอ่อนหัดแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับและคนสุดท้ายครับคุราปิก้าหัวหน้าหนุ่มนะบอสแก๊งมาเฟียนอสชาร์ตแฟมิลี่เป็น Blacklist Hunter ด้วยนะครับอยู่ในทีมข่าวสารคุราปิก้าก็ขึ้นแนะนำตัวนะขอโทษที่เมื่อกี้ยิงคำถามเสียมารยาทออกไปโดยไม่ทันได้รับรู้ ถึงปัญหาอันซับซ้อนภายในสมาคม ฉันมี connection กับพวกนอกกฎหมายอยู่เยอะด้วยเรื่องของงานนะคิดว่าพอจะแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับบิยอนและก็คาคินที่ทางการไม่ยอมเปิดเผยให้ได้ต่อมาครับชิดเดิลก็บอกว่าการสอบฮันเตอร์ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะปีนี้มีการปรับเปลี่ยนกำหนดการแล้วก็รูปแบบขนาดใหญ่เลยล่ะเพื่อจัดหาบุคลากรที่จำเป็นในการเดินทางในการค้นหาตัวเลือกที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดเนี่ยกำลังของทุกคนคือสิ่งจำเป็นเรามารวมพลังกันทำ mission ให้ลุล่วงนะคะทุกคนตามเนื้อเรื่องในตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงสอบฮันเตอร์อีกครั้งแล้วครับแต่การสอบครั้งนี้จะไม่เหมือนที่ผ่านๆมาเลยนะมันเป็นการคัดเลือกบุคลากรที่จะเข้าเป็นฮันเตอร์และก็ได้ร่วมเดินทางด้วยเรือวาฬดำไปด้วยนะต่อมาครับภาพตัดมาที่จินฟรีคครับแล้วก็มีเขียนว่า1เดือนให้หลังนะในภาพเนี่ยจินกำลังโชว์วิธีการควบคุมออร่าที่นิ้วมือครับจินสามารถเปลี่ยนออร่าให้เป็นลูกกลมๆเหมือนหยดน้ำนะครับไหลไปตามนิ้วมือนะหลังจากนั้นก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่หมดแค่นี้ครับจินยังโชว์การควบคุมเนนถึง2มือเลยครับทำให้สมาชิกคนอื่นๆเนี่ยถึงกับอึ้งกิมกีบเลยนะครับบอกโอ้โหว้าวจริงเหรอเนี่ยจินบอกว่าทำให้2มือเนี่ยเคลื่อนไหวไปคนละทิศคนละทางกันได้ด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนขนาดรูปร่างของตุ่มพวกนี้ออกไปเป็นสัตว์ต่างๆได้อีกนี่มันบ้าไปแล้วครับจินสามารถควบคุมเนนได้แบบละเอียดยิบเลยนะครับยังไม่พอจินยังเปลี่ยนความเร็วของแต่ละตุ่มเนี่ยให้ไม่เท่ากันด้วยนะอันนี้เร็วอันนี้ช้าอันนี้มีตุ่มเล็กๆงอกขึ้นมาบนหัวสมาชิกคนนึงบอกพอพอพอรู้แล้วว่านายเก่งฉันรับไม่ไหวแล้วเกินกว่านี้การควบคุมเนนที่นิ้วมือเนี่ยจินก็บอกว่าเอาเถอะถึงทำได้มันก็ไม่ส่งผลอะไรกับฝีมือหรอกคล้ายๆกับการหมุนปากกานั่นแหละก็เหมือนกับแค่เป็นการเล่นฆ่าเวลาสำหรับจินนะสมาชิกคนหนึ่งบอกไอ้กวกเอ้ยเพราะมันไม่มีความหมายมันถึงได้มีคุณค่ายังไงล่ะต่อมาครับเจ้าหนุ่มแว่นบอกว่าเรามาดวลภาษาโบราณทุกแขนงกันอีกทีนะครับหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กันด้วยภาษาโบราณครับแล้วก็แพ้จินเป็นไปตามคาดเลยครับทำให้เรารู้ว่าจินนั้นเก่งภาษาโบราณเอามากๆเลยนะครับเล่นเอาเจ้าหนุ่มแว่นนี่ควันออกปากไปเลยครับแทบจะวิญญาณออกจากร่างไปเลยฉากนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นฉากที่จินนั้นโชว์เทพในหลายๆด้านทำให้เรารู้ว่าจินมันไม่ได้เก่งแค่ในด้านวิเคราะห์วางแผนหรือด้านต่อสู้อย่างที่เราคาดหวังกันนะครับจินยังเก่งภาษาโบราณแล้วก็เก่งเรียกว่ารอบด้านเลยอะต่อมาครับพาริตันเข้ามาบอกว่าคุณจินครับการสอบฮันเตอร์เพิ่งสิ้นสุดไปนะเมื่อกี้นี้เองนักฆ่าของฝั่งเราเนี่ยสอบตกหมดเลยจินก็ตอบกลับนะอ้าวเหรอพวกขาประจำโดนการทดสอบความเหมาะสมเขี่ยตกหมดเลยสินะพาริตันก็ตอบนะครับใช่ครับกาดแข็งกว่าที่เราคิดไว้ซะอีกนะตกใจหมดเลยเนี่ย มีการวางกับดัก2ชั้นใส่คนที่เคยเคลียร์การสอบประวัติมาก่อนซะด้วยสิเจ๋งไปเลยเนี่ยดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาเป็น12นักษัตรแทนผมเนี่ยจะเก่งกาจเอาเรื่องทีเดียวเลยนะครับนั่นก็หมายถึงคุราบิก้านะครับต่อมาครับมีสมาชิกกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาใหม่นะสมาชิกกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เพิ่งสอบตกมาครับสมาชิกคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเอลนะชื่อว่ามิวเฮลครับก็บอกว่าเจ้าหมอนั่นน่ะอย่างกับใช้วิชาอ่านใจเลยล่ะหน้าหงุดหงิดเป็นบ้าเลยฉันกับพวกเนี่ยที่สามารถผ่านเครื่องจับเท็จได้เนี่ยเจอเจ้าหมอนั่นเข้าไปก็โดนปรับตกกันหมดเลย ถ้าได้ฟังเรื่องแผนหลบหนีของบิยอนมาก่อนเนี่ยมีหวังเจ้านั่นอ่านออกหมดเกลี้ยงพาริตันก็หัวเราะนะครับ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับแผนเผินอะไรไม่มีสักอย่างเลยล่ะพอไปถึงทวีปเนี่ยคุณบิยอนก็จะหาทางเพ่นมารวมพลกับพวกเราเองแค่นั้นเองครับ พาริตันหันไปถามจินนะครับว่ารู้จักกับมิวเฮลหรือเปล่าจินก็ตอบว่ารู้จักสิทั้งสองก็มีการมองหน้ากันเล็กน้อยนะก่อนที่มิวเฮลจะพูดต่อนะครับเอาเถอะพอเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องวุ่นวายแฝงตัวเข้าไปในสมาคมให้มากความนะสบายฉันซะอีกว่าแต่นายเหอะจินนายอยู่ฝั่งสมาคมไม่ใช่เหรอรีบๆไสหัวไปสักทีดิจินก็ตอบกลับนะเข้าใจผิดแล้วถ้าพูดกันในแง่ว่าอยากเดินทางอย่างอิสระเนี่ยฉันเข้าข้างบิยอนซะด้วยซ้ำไปนะสิ่งเดียวที่ฉันต่างไปจากบิยอนก็คือจุดยืนเรื่องการเดินทางที่จบลงเมื่อได้ผลลัพธ์กลับมาเพราะงั้นแหละ ถ้าจะทำเพื่อปล่อยบิยอนให้เป็นอิสระฉันยินดีร่วมมือด้วยเว้นแต่พาริสตันที่คงจะปล่อยไปไม่ได้นะสิ่งที่เจ้านี่ต้องการนะคือการทำลายล้างที่ฉาบหน้าไปด้วยคำว่ารักอันนี้จินพูดต่อหน้าพาริสตันเลยนะ เป้าหมายของฉันคือการร่วมมือกับบิยอนนะแล้วก็หยุดยั้งพาริสตันฟังแล้วพอจะยอมรับได้บ้างหรือเปล่าล่ะสมาชิกคนใหม่คนนี้ก็บอกว่าไม่ได้แฮะตอนนี้กลุ่มสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับกำลังไม่พอใจกับจินนะที่เข้ามาอยู่ฝั่งนี้พาริสตันกับสมาชิกคนอื่นก็กำลังไกล่เกลี่ยกันนะครับว่าเอ้ยใจเย็นๆก่อน คุณจินเนี่ยไม่ได้อยู่ฝ่ายสมาคมจริงๆนะครับมิวเฮลก็บอกว่าอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรื่องจะรับเข้ากลุ่มไหมเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะ แต่เท่าที่ฉันได้ยินมาเนี่ยเสียงส่วนใหญ่คัดค้านจินไม่ใช่เหรอสมาชิกที่แต่งตัวเหมือนช่างไม้นะก็บอกว่า เราเจอกันแบบเฮงซวยสุดๆเลยล่ะจนตอนนี้ก็ยังเหม็นขี้หน้ากันไม่หายเลยแต่ก็รอดูกันไปก่อนสักพักนะแล้วจะเข้าใจว่าเขาก็เป็นบุคลากรที่จำเป็นสำหรับพวกเราอะสมาชิกที่มาใหม่คนนึงก็พูดขึ้นว่าไม่เว้ย บอสใหญ่ของพวกเราเนี่ยคือบิยอนหมายเลข2เนี่ยจะเป็นใครก็ช่างไม่รับคำสั่งทั้งนั้น ฉันมี2ตัวเลือกนะ1พาริสตัน2จิน ตัดสินใจซะตอนนี้เลยว่าใครจะอยู่ใครจะไปจินก็บอกนะครับถ้างั้นเอาข้อ3นะพวกแกนั่นแหละไสหัวไปส่วนพาริสตันก็บอกว่าไม่ละฉันขอเป็นข้อ4นะครับ พวกแกนั่นแหละตายซะและพาริสตันก็พูดแบบสีหน้าจริงจังครั้งแรกเลยนะครับว่า คุณจินเนี่ยอุตส่าห์มีกะใจทั้งทีขอทีเถอะอย่ามาเกะกะเรียกว่านี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นสีหน้าของพาริสตันที่ดูจริงจังขึ้นมานะและแล้วก็จบตอนครับในตอนนี้เนื้อเรื่องในตอนนี้ก็จินกับพาริสตันกำลังจะไฟกับกลุ่มสมาชิกที่มาใหม่นะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับรอติดตามในตอนหน้านะย้ำกันอีกรอบนะครับว่าอันนี้เป็นสรุปฮันเตอร์ภาควาฬดำที่ผมจัดทำขึ้นใหม่เลยนะแบบละเอียดครับไม่ใช่แบบเดิมที่เคยลงกันไปนะเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามไล่ทำให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกัน สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ